สวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Happy Wheels นะกันนะครับผมมาไปลองเล่นกันหน่อยดีกว่านะครับผม มาครับผมแล้วก็ตอนนี้ ผมกำลังตามหาแมปที่ถูกใจผมอยู่นะครับผม อืม เอาแมปไหนดี มีแมปที่มีชื่อผมไหมชื่อไอซ์มีไหม ไอซ์ เสิร์ช อ๋อต้องมีตัวมากกว่านี้ อ่าไอศครีม มีปะครับไอศครีม อู้มีด้วยอะไรอะ ไอศครีมแท็กจัม ไหนครับลองเล่นซะหน่อย อ่า เอาใครดี อ่าไม่เอาไม่เอาเออเอาเนี่ยแหละ โอเค ลองดูซิว่าจะสนุกขนาดเออ เดี๋ยว อ่าสมมติว่าเจ้านี่เป็นไอบีมแล้วกันนะ โอเคครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะ ทำการไปส่งอาหารนะครับ แต่มันจะไปยังไงอะไรนะเนี่ย เฮ้ย ไป ไปส่ง ไปส่งอาหารนะ เฮ้ย ไป เอ้ย นั่นแหละ เอ้ย จึบ อื้อหือเฮ้ยจึบ มันอะไรเนี่ย โอ้ย แมปแรกนี่มันก็ไม่สนุกแล้วเนี่ย โอ้ย เอาอย่างอื่น ไอศครีมแมน เฮ้ย มนุษย์ไอติม what เอาไปคนนี้ดีกว่าครับ สสปริงเนอร์นะครับ ไม่รู้เขาชื่ออะไรช่างมันเถอะ เอาอีกแล้ว อย่างนี้อีกแล้วเหรอ เอาแบบนี้อีกแล้ว เดี๋ยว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 รถรถจะไปไหนเดี๋ยว เดี๋ยว เอารถ รถ เดี๋ยว ทำไมไม่ให้ฉันไปด้วย โอ๊ย จะรถป้า ไอศครีม ทำไมมันไม่มันเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่ได้การละ โอ๊ย ทำไมมันไม่มันเลยอ่ะ จะมีอะไรน่าสนุกบ้างไหมเนี่ย เนี่ยมีแต่ไอศครีม ไอศครีม ไอศครีม ไอศครีมฮันไหนมาดูดิ ทำไมสนุกนะ เดี๋ยวรู้กัน เอาพ่อลูกกันดีกว่า อันนี้ นี่คือผมนะครับผม แล้วนี่ พ่อครับ พ่อครับ ลงมาคุยกันก่อน <laughs> พ่อครับ พ่อ มาคุยกันก่อนครับพ่อ พ่อครับ ทำไมผมถึงตายแบบนี้ แล้วพ่อไปตายได้ยังไง พ่อครับ มาคุยกันก่อน เราต้องลองเล่นใหม่ครับ ถ้าเราเกิดปุ๊บวิ่งเลยเฮ้ย วิ่งไม่วิ่งก็ตายอยู่ดี โอเค อีกสักสองด่านละกันนะ สักสองด่านที่มันมันๆนะ เนี่ยไหมอ่ะ นะ ขอร้องล่ะ อีกสักสองด่านที่มันมันๆน่ะ ได้ไหมเนี่ย อีกสองด่านที่มันมันๆเกมไม่เอา อันนี้ไม่เอา อ่าลองไปหาในหน้าจออื่นดิ ได้ไหม ไม่ อันนี้มันมี มันมีแค่สามสิบแปดอันนะ ไอศครีมโรด ไหนดูสิ เอาเป็นตัวนี้แหละ มา วันนี้นะครับผมจะอู้ ไปกันลูก เราจะไปซื้อไอติมกันนะจ๊ะ เออพ่อครับ ผมไม่อยากกินไอติมแล้ว แล้วจะลูกจะกินอะไร ผมอยากกินพิซซ่า ไม่มีหรอกลูก พิซซ่าพอไม่มีนะ พ่อครับ แต่ผมอยากกิน จะไปยังไงเนี่ย โอเค ไป ไป พ่อครับ มันไม่ได้ไปอย่างนั้น เห็นไหมล่ะ ผมบอกแล้ว พ่อไม่ฟังผมเอง <laughs> เอาเดี๋ยวพ่อ พ่อไม่ฟังผม ผมจะตีตูดพ่อ ฮะนี่ฮะนี่อ้าแขน แขนของผมอ้า เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้เป็นการซ้อมครับ เราจะต้อง ข้ามไปให้ได้ ไป ไปกันเลยลูก ครับผม เฮ้ยจะแล้วเราก็ติดอีกแล้วลูก ทำไมมันติดบ่อยจังเลยพ่อ พ่อ พ่อใจเย็น พ่ออย่าเล่นท่ายากครับพ่อ พ่อระวังหัวหักอะ หัวไม่หักหรอก แต่ตัวหักเลย โอเคครับ ลองหาอันอื่นดูนะครับ ลองหาอันอื่นดู ว่าจะมีอันไหนน่าสนใจนะครับ ไอศครีมรับเปอร์ ไอศครีม เอาไอศครีมฟันสิ ถ้าไม่สนุกก็พอเลยนะ มา ดูซิจะเป็นยังไง เฮ้ย เดี๋ยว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 เขาเริ่ม เข้ามาก็เริ่มเลยเหรอ อะไรครับเนี่ย ไอศครีม ไอศครีม มันจะมีอะไรไหมอะ เออแต่ไม่ไม่มีอะไร ทำให้มันสนุกหน่อย เฮ้ย นี่ ยกล้อเป็นไง นี่เป็นไงลูก เอาหัวไถไปกับพื้นทำเป็นไหม ไม่เป็นครับพ่อ นี่นี่เป็นไง พ่อเก่งไหมลูก โอ้ยไม่เก่งเลยครับ นี่ลูก ตอนนี้เรากำลังลงเขานะฮะ แล้ว อ้าว เดี๋ยว ตายเลยเหรอ เราเอาตัวละครอื่นที่มาดูน่าเล่นหน่อยดีกว่า นี่สิ ไป หยาดเออ เฮ้ยเจอนี่ เอาละครับ ตอนนี้ เฮ้ย นี่ ยกล้อปึ๊บ มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะ เราจะทำการกระโดด ไม่แน่ เราอาจจะต้องกระโดดนะครับ กระโดดไป เอามันต้องขึ้นไปด้านบน ไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน คือ อ่า ถ้าหากมีโอกาสอาจจะอัดคลิปหน้านะ ผมก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน นะจ๊ะเจ๊ หน้าแบบ นั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับผม สวัสดีครับผม <laughs>